อะไรหืมตัง มารับเหรอ หืมหืมหืม หืม หืม ดูตองปิด หืม โอ้ยไม่รู้กันพาเป็นไร หืมเป็นหวัดกันเหรอ หืม เป็นหวัดกันเหรอ หืม หืมเมื่อกี้เป็นกับเขาไหม ไอจามไหมหืม เอาเอาเอาทำอะไรกันทำอะไรฮ่าฮ่า เอาหวัดดีกันเหรอหวัดดีกันเหรอ หืม ตายแต๊กหืม แต๊กจะเอาอะไร ตองจะเอาอะไรหืม เดี๋ยวเมื่อกี้ก็หลับแล้ว วิ่งเดินมามาหลับ มาหลับนอกบ้านนะ ในบ้านมันหนาวอะ กินอะไรตัง กินหญ้าแล้วไม่กินข้าวแล้วจะกินหญ้าแล้ววันนี้ ฮะ